และนี่เป็นอีกหนึ่งทรัพย์นะครับสำหรับทำเลค้าขายติดถนนกับอาคารพาณิชย์สองชั้นด้วยกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับเจอผมอีกแล้วนะครับกับจิ๊บ อี อาร์ เอ ครับวันนี้แน่นอนครับเราก็จะมีทรัพย์ดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ผมขอนำทรัพย์ที่เป็นทำเลค้าขายเป็นอาคารพาณิชย์ สองชั้นอยู่ริมถนนเลยครับทางเข้าไปทางขุนทะเลนะครับทำเลนี้เป็นทำเลทองมากๆที่จะค้าขายเมื่อจะเปิดร้านขายยาก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นร้านกาแฟหรือจะเปิดเป็นร้านอาหารตรงนี้เหมาะมากๆแล้วก็ หายากมากๆที่จะมีทรัพย์สวยๆแบบนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้าจุดสี่ ตารางวาครับทุกคนครับแล้วก็มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำด้วยกัน คืออาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับเนื้อที่ค่อนข้างลึกมากๆซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทำโฮมออฟฟิศก็ได้ด้านล่างนี่เป็นโฮมออฟฟิศด้านบนเป็นห้องนอนเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าของก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีพื้นที่เหลือเยอะเลยในส่วนครัวนะครับทุกคนครับก็เป็นครัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวมีเตามีที่ดูดควันต่างๆนะครับห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำชั้นล่าง เราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับ ครับผมแล้วก็ชั้นบนนะครับก็เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับถ้าเกิดว่าข้างล่างเราทำเป็นโฮมออฟฟิศแล้วนะครับก็จะประกอบด้วยห้องนอนสองห้องนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนก็อาจจะทุบแล้วก็ขยายเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันเอาไว้ตากผ้าได้นะครับหรือว่าอเนกประสงค์ที่คุณอยากจะ built-in ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับบ้านหลังนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งทรัพย์นะครับสำหรับทำเลค้าขายติดถนนกับอาคารพาณิชย์สองชั้นด้วยกันนะครับเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้าจุดสี่ ตารางวาในราคาเพียงแค่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าราคาประเมินตรงนี้ก็เฉียดเฉียดเป็นสามล้านอยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจทรัพย์นี้ครับติดต่อมาได้ที่ผมจิ๊บ อี อาร์ เอ ครับที่ ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า ครับ